กี่มา
อืม มึงเปิดมึงเปิดก่อนนะ
เอาเพื่อนโดนละ สวยบอส โอ้โหสวยเติร์กคอมโบคอมโบ
สวย
แล้วมีหวาดฟ้าไหม
มีครับตรงไหน
อ่ะ
เมียนตีเปล่าเออ
มี
เอาโอ้โหเอางี้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยบอสตายเหรอ
ตายตายตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
อะไรเนี่ย
วาร์ปได้นะเติร์กเติร์กวาร์ปได้นะเติร์กไม่ทันแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
มึงโดนอะไรก็ไม่รู้ปุ๊กปัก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 มึงทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยห้าวิเฮีย อันติห้าวิทำอะไรไม่ได้ สวยอัพ โอ้โหพอดีเป๊ะ อัพไปอีกอัพสโลว์
ทำไหมทำไหมไม่ถึง โอ้โหสวย
โอ้โห damage ที่อะไรเนี่ยคีไอสัตว์ ขอบคุณครับ ค่อนข้างแบบ
สวย โอ้ จังหวะมึง บี เค บี สวยมากบอส
ไม่กดก็เรียบร้อยเฮียไก่
โอ้โอ ไม่โดนใครเลย
โอ้ยเติร์กเอ้ยน่าน่ามึงน่ารอจ่ายพร้อมกูจริงว่ะ
ได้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 เดี๋ยวกูจะรอจ่ายพร้อมมึงอย่างเดียวเลย
คือไม่ไม่คือแบบมันถ้ามึงตอนเรื่อยๆนะครับ
อืมเดี๋ยว
อะไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาลังปลอมมาเบิร์นสวย
อะไร อะไร
อ้าวเปิดไม่ติด
อะไร
ไอ้กูโดน
เฮียเอ้ยลงไอวอติก
หวานดีปะวะ โดนโดนโดน สวย เรียบร้อยจบเลย
จริง
อีกทางเมืองเลย